3 วิธีนะครับในการใช้ AI ช่วยเขียนบรรณานุกรมสำหรับนักวิจัยมือใหม่ครับ อย่างที่รู้กันนะครับถ้าคุณทำงานวิจัยนะครับการเขียนบรรณานุกรมก็เป็น part หนึ่งที่เราปวดหัวมากเลยครับประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับในการส่งตีพิมพ์งานวิจัยหรืองานเผยแพร่นะครับแล้วก็เป็นสากลทั่วโลกเลยนะจะใช้รูปแบบ APA ครับคลิปนี้จะสอนวิธีง่ายๆครับในการเขียนบรรณานุกรมและหา AI มาช่วยเรียบเรียงให้วันนี้นะครับ AI ที่เราจะใช้เราใช้ Gemini ครับเป็นตัวพื้นฐานเลยแหละแบบที่ติดมากับตัวบัญชี Google ของคุณนะครับในการช่วยเขียนเนาะทำความรู้จักเจ้า Gemini ก่อนนะครับ Gemini เนี่ยเป็น AI ของ Google นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี Gmail ครับ ตัวบัญชีพื้นฐานเลยนะ คุณจะสามารถใช้ Gemini ได้ ซึ่งการเขียนบรรณานุกรมเนี่ยใช้ Gemini ตัวธรรมดาเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับ วิธีการก็คือให้คุณล็อกอินบัญชี Google ของคุณก่อนนะครับ แล้วก็กดดูเมนูนะครับว่ามันมีตัว Gemini ขึ้นมาไหมซึ่งจริงทุก Account ก็จะมีอยู่แล้วนี่รูปร่างจะเป็นแบบนี้ครับพอคุณเห็นโลโก้แบบนี้และมีคำว่า Gemini กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันใช้ทำได้หลายอย่างมาก แต่ว่าวันนี้ครับผมจะให้ Gemini เนี่ยช่วยในการเขียนบรรณานุกรมสำหรับนักวิจัย ซึ่งผมจำแนกได้ 3 วิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนว่าแต่ละวิธีทำยังไงบ้างหนึ่งนะครับ กรณีที่คุณมีไฟล์ที่เป็น PDF ของงานวิจัยนั้นๆ อยู่แล้วคุณไปหาข้อมูลแล้วก็เซฟไฟล์เอาไว้นะครับ ให้คุณ Copy ชื่อนะครับของงานวิจัยและชื่อผู้แต่งครับทั้งหมดเนาะแล้วไปที่ Gemini ครับเราจะมาเขียนพร้อมกันนะครับพร้อมที่ผมเขียนในวันนี้ก็คือให้ค้นหาข้อมูลและเขียนบรรณานุกรม APA ครับหรือใครจะกำหนดเป็น APA 7 เลยก็ได้นะครับงานวิจัยเรื่องนี้ให้ทีแล้วผมก็ใส่ชื่องานวิจัยครับพร้อมกับชื่อผู้แต่งสาเหตุที่ต้องใส่ชื่อผู้แต่งด้วยเนี่ยเพราะโดยปกติจากที่เคยทำมาเนี่ยพอไม่ใส่ชื่อผู้แต่งครับบางทีเนี่ยมันมีบทความที่ชื่อคล้ายกันแล้วก็จะเขียนผิดงานมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่ชื่อผู้แต่งให้ถูกต้องแต่จริงๆแล้วอ่ะยิ่งใส่ข้อมูลเยอะยิ่งดีผมเป็นคนขี้เกียจเนาะผมใส่เท่านี้นะครับแล้วกด enter ครับ คราวนี้นะครับตัว Gemini ก็จะประมวลผลแล้วก็เขียนนะครับตัวบรรณานุกรมของงานวิจัยนี้ให้เราเนาะเราได้ผลตามนี้เลยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะก๊อปอันนี้นะครับไปวางในบรรณานุกรมส่วนท้ายของงานวิจัยเราแต่ให้ดูก่อนนะครับจากงานวิจัยเมื่อกี้นี้เนาะให้ดูชื่อผู้แต่งทั้งหมดนะครับ4ท่านปี 2025 เนาะวารสารชื่อ Asian นะครับ Administration and Management Review นะครับ เล่ม8เนาะ volume 1นะครับประมาณนี้นะต้องเช็คทุกครั้งนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย AI เองเนี่ยก็มีความผิดพลาดและมี error ได้เหมือนกันให้คุณดูนะครับนี่ครับชื่อตรงผู้แต่งตรงปี 2025 ตรงครับแล้วก็ลองดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับ volume 8 number 1ครับเหมือนกันเลยกับเมื่อกี้นี้ที่เรา ให้ AI เขียนให้ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกแบบง่ายๆนะครับสองครับวิธีนี้เนี่ยก็จะความแม่นยำน้อยลงนะ แต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือการใช้ไฟล์ต้นฉบับที่เป็น PDF วางให้มันเลยครับ แล้วให้มันเขียนบรรณานุกรมมา เพราะฉะนั้นคุณสามารถเซฟไฟล์งานเหล่านี้เอาไว้ได้นะครับ แล้วเอามาใช้ให้ Gemini ช่วยเขียนบรรณานุกรมให้ด้วยก็ได้ ไปดูกันแบบนี้เลยครับ ให้คุณเปิด Gemini ขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ กดเครื่องหมายบวกนี้ครับ แล้วอัปโหลดไฟล์เข้าไปครับเนาะจริงๆผมก๊อปไปแล้วใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน คุณก็เอาไฟล์ PDF ที่คุณได้มาจากการเซฟเวลาคุณไป search หาใน Google Scholar หรือฐานข้อมูลอื่นๆนะครับ มาใส่ไว้ แล้วก็ใช้ prompt เดียวกับเมื่อกี้เลยครับ ว่าให้ AI เนาะนะครับ ช่วยเขียนเนี่ยผมก๊อปจากของเดิมมาแล้วนะครับ ให้ค้นหาข้อมูลและเขียนบรรณานุกรมแบบ APA แต่เที่ยวนี้ครับ เราจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงครับ คือจากไฟล์ PDF นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูผลกัน เห็นไหมครับ ขึ้นมาเรียบร้อย มีเลขที่ DOI ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ไฟล์ PDF นะครับ เอามาแปลงแล้วให้ AI Gemini ในการช่วยเขียนครับ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายมาก แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะผมก็เจอปัญหานะว่ามันไม่ตรงทุกครั้งที่คุณทำเนี่ยต่อให้คุณไม่เขียนเองเนาะ เพราะขี้เกียจเขียนในการทำเครื่องหมายนู่นนี่นั่นอ่ะ ยังไงก็ต้องตรวจนะครับว่ามันถูกต้องไหมอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเรามีข้อมูลแล้วเหมือนเดิมเลยครับ คราวนี้เขียนมาถูกต้องครับ เพราะผมตรวจละจากเมื่อกี้เลย ไม่มีอะไรต่างกันเลยครับ วิธีที่ 3 ครับ คราวนี้เราจะให้มันเขียนบรรณานุกรมให้เราจากลิงก์ URL นะครับของงานวิจัยนั้นๆนะครับทำเหมือนเดิมเลยครับไปดูกัน คราวนี้นะครับเราจะเขียนจากลิงก์และให้ Gemini มาช่วยหาข้อมูลให้นะครับ เวลาเราไป search หาข้อมูลนะครับ ตามฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Google Scholar นะครับElsevier Emerald อะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถเอาลิงก์ URL นะครับของงานวิจัยนั้นๆอันนี้งานวิจัยของผมเองเพิ่งตีพิมพ์ไปเนาะนะครับ เอามาให้ Gemini เขียนบรรณานุกรมให้ก็ได้นะครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับ ให้มันเป็นได้คัดลอก URL ออกมานะครับ แล้วมาที่ Gemini ครับ แล้วใส่คำสั่งนะครับ ตามนี้เลยครับ ให้ค้นหาข้อมูลและเขียนบรรณานุกรม APA จากบทความ แล้วใส่ URL ของลิงก์บทความที่เราต้องการให้มันเขียนเข้าไปครับ กด Enter ครับ เพื่อให้มันประมวลผลครับอนุกรมที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้เลยครับเนี่ยผมให้ดูเนาะผมใส่คำสั่งเห็นไหมเป็นลิงก์ไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันก็ไปหาข้อมูลมารวมถึงเขียนให้นะครับ เรียบร้อยใส่เลขที่ DOI ให้เรียบร้อยครับ ผมไปดูมาแล้วนะครับ ข้อมูลค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 3 วิธีที่แนะนำนะครับความเสี่ยงของ AI ณวันนี้นะที่ผมทำคลิปเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเที่ยงแท้เท่าไหร่นะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องทำซ้ำ1หรือ 2 รอบ และทุกครั้งต้องมีการตรวจครับ เพราะผลที่ได้ออกมาบางทีจะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีที่ผมลองแล้วแม่นที่สุดคือการใส่ชื่องานวิจัยกับชื่อผู้แต่ง ส่วน 2 วิธีหลังเนี่ยความแม่นยำของการเขียนจะลดลงเรื่อยๆนะครับในฐานะนักวิจัยยังไงคุณก็ต้องตรวจ เพราะเวลาคุณส่งไปอ่ะคุณก็ต้องถูก peer review เขาตรวจแล้วก็ตีกลับมาอยู่ดีถ้ามันไม่ใช่นะครับซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณนักวิจัยด้วยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับใครที่ทำวิจัยและช่วยให้งานวิจัยมันเร็วขึ้นเนาะถ้าชอบฝากกด subscribe นะครับและฝากเอาคลิปไปแชร์ทีนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปอื่นๆมาช่วยจริงคลิปพวกนี้ผมทำเพื่อช่วยนักศึกษาผมนะแต่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยเอาลงสาธารณะไปเลยนักศึกษาเราดูได้แล้วก็คนอื่นๆที่อยากเข้ามาดูก็ดูได้ด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย